สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station ค่ะ วันนี้พามาดูกุหลาบสีขาว2ต้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
กุหลาบโป๊ปจอห์นปอลที่2นะคะ สีขาวครีม ตรงกลางเนี่ยเป็นสีออกเป็นสีเหลืองนะคะกลีบดอกก็ ซ้อนกันหลายชั้นอยู่นะคะ รูปทรงสวยค่ะ อันนี้คือดอกที่บาน ไม่ชอบแดดจัดนะคะ เคยปลูกตรงที่แดดจัดแล้วแย่ไปเลยล่ะค่ะ ก็เลยย้ายมาไว้มุมนี้ เป็นกุหลาบสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ แต่บางทีพี่ก็ไม่ค่อยจะได้กลิ่น เราไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่บางทีไม่ค่อยได้กลิ่น สวยนะคะ แต่เขาเนี่ย จะเป็นกุหลาบที่มีกิ่งอ่อนมากนะคะ กิ่งอ่อนคือไม่ใช่กุหลาบตัดดอกอะ แต่กุหลาบอีกต้นหนึ่งนะคะ สีขาวเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ความต่างของเขาค่ะ มาที่ต้นนี้นะคะ กุหลาบ มิสฮอลแลนด์ค่ะ มิสฮอลแลนด์เป็นกุหลาบสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่ เขาเนี่ยจะมีความต่างจากกุหลาบโป๊ปจอห์นปอลที่2ตรง สี เราดูที่ดอก อันนี้ดอกบานเต็มที่ละ ก็จะคล้ายๆกันสีนะคะ แต่ว่า โป๊ปเนี่ย ตรงกลางเขาจะเป็นเหลืองมากกว่านะคะ อันนี้คือดอกตูม ดอกแย้มบานนะคะ ก็มีเพี้ยบ้างแหละ แต่เขาเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกุหลาบสายพันธุ์ ของเนเธอร์แลนด์นะ กิ่งของเขาเนี่ย กิ่งก้านของเขาเนี่ย ก้านดอกของเขาเนี่ยจะแข็ง เพราะเขาเป็นกุหลาบตัดดอก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็น มิสฮอลแลนด์เนี่ย เราสามารถที่จะ ปลูกแล้วก็ตัดดอกไปใช้ได้นะคะ ลักษณะพุ่มเขาก็จะหนานะ หนาทนแดดมากกว่าโป๊ปจอห์นปอลที่2นะคะ ใบก็จะเขียวออกเข้มๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกันค่ะ เราไปดูโป๊ปอีกทีสิ นี่นะคะก็จะมีออกเหลืองๆตรงกลาง แบบนี้
ขาวสวยทั้งสองสายพันธุ์ละค่ะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ
กุหลาบทั้งมิสฮอลแลนด์และ โป๊ปจอห์นปอลที่2เนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกุหลาบทั่วๆไปล่ะค่ะ คือชอบ ดินที่น้ำไหลผ่านได้ดีนะคะ ไม่ชอบดินที่ไม่ชอบน้ำขังอะนะคะ เวลาปลูกพี่ก็ใช้ดินที่ซื้อมานี่แหละ นะผสมกับทราย นะแล้วผสมกับขี้ไก่ค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ในกระถางสำหรับโป๊ปจอห์นปอลเนี่ย แต่ตอนนี้ปลูกไว้ในกระถาง แล้วมาตั้งตรงนี้ยกไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ตอนแรกตั้งอยู่หน้าบ้าน ตรงนั้นเป็นพื้นซีเมนต์ ร้อนนะคะ ก็ยกมาไว้ตรงนี้เป็นพื้นดิน ก็ไปไหนไม่ได้ แล้ว เพราะว่ารากเขาลงไปในพื้นแล้วนะคะ
กุหลาบทั้งสองต้นเนี่ยนะคะ ปลูกเอง ก็นำประสบการณ์มาแชร์ให้กับท่านผู้ชมนะคะ ใครชอบ แบบไหนก็ไปหามาปลูกกันค่ะ กุหลาบทั้งสองสายพันธุ์นี่นะคะ รอบดอกไวค่ะ ออกดอกดก พุ่มก็สูงอยู่ประมาณ 1.20 เมตร หรือถึงเมตรครึ่งค่ะ สำหรับคลิปตรงนี้เป็นมิสฮอลแลนด์ช่วงหน้าฝนที่ ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ